กับ EverestTrend คันนี้นะคะกำลังเตรียมส่งมอบลูกค้าลูกค้า request อยากได้คุมโทนดำเงานะคะ แบบเรียบหรูเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ ว่าใส่อะไรให้คุณลูกค้าบ้างนะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับตัวกระจังหน้านะคะ เป็น FORD ตัดดำเงาที่ดูพรีเมียมมากๆนะคะ แล้วก็ใส่ไฟให้กับลูกค้า 3 จุดแบบนี้ เปิดออกมาแล้วนะคะ จะติดพร้อมกับไฟหรี่เป็นไฟสีขาว LED นั่นเองเนาะแล้วก็จะมีตัว Everest นะคะเป็น EVEREST นะคะเป็น Everest สีดำเงา แล้วก็เป็นตัวอักษรแบบว่าเป็นตัวเล็กที่มีความพรีเมียมอีกด้วย พร้อมกับตัวชุดสเกิร์ตตัวนี้หลายคนอาจจะเห็นวิเตอร์แรปเตอร์เยอะแล้ว ตัวนี้นะคะจะเป็นชุดแต่งนะคะของ AKC นั่นเองนะคะ ตัวชุดสเกิร์ตนะคะยังครอบเป็นตัวดำเงา แล้วก็มีสัญลักษณ์นะคะ ตัวยี่ห้อให้แบบนี้ เรียกได้ว่าคันนี้หล่อๆเลยในชุดสเกิร์ตแบบนี้นะคะ ถัดมาทางด้านข้างกันบ้างนะคะ ก็จะมีตัวครอบไฟหน้านะคะสำหรับใครที่อยากได้ดำเงาแบบนี้ คุมโทนดำเงายังไงวันนี้เราไม่แตกแบบว่าเราไม่แตกออกไปแน่นอนนะคะ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัวชุดดำเงา แล้วก็มีความเรียบหรูนั่นเองนะคะ ถัดมา EVEREST 10 นะคะ แน่นอนว่า EVEREST 10 โดยปกตินะคะ จะเป็นตัวล้อ 18 นิ้วนั่นเองเนาะแต่ว่าตัวนี้จัดให้ค่ะเปลี่ยนให้เลยเป็น 20 นิ้วนะคะสำหรับใครที่อยากได้หล่อๆ ก้านแบบไหนนะคะ สามารถ request ได้ตัวล้อแม็กสามารถเลือกลายได้อีกด้วยนะคะ แบบนี้เลยนะแล้วก็จะมีตัวคุมในเรื่องของตัวโครเมียมให้กับลูกค้าหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวครอบกระจกนะคะ แล้วก็จะมีตัวเบ้ารองมือจับครอบมือจับตัวนี้นะคะ ที่เป็นดำเงา เรียกได้ว่าภาพรวมของรถคันนี้จะดูแบบว่าเรียบหรูแล้วก็คุมโทนดำเงานั่นเองเนาะถัดมาทางด้านท้ายใครที่อยากเห็นชุดสเกิร์ตนะคะทางด้านท้ายแบบนี้นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นทางด้านท่อคู่นะคะสำหรับที่มาใส่ให้แล้ว แล้วก็ท่อคู่ในส่วนของตรงนี้นะลิเก็บให้เป็นในส่วนของตัวดำเงาอีกด้วยนะคะ เรียกได้ว่าหล่อๆแบบนี้ทั้งคันเนี่ยแม้กระทั่งข้อไฟท้ายเราก็ยังเก็บนะในเรื่องของรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแบบนี้ ส่วนใครนะคะที่อยากได้ EVEREST 10 แล้วก็อยากได้แต่งดุดันสไตล์ไหนนะคะ สามารถแจ้งกันเข้ามาได้เลยนะคะบ๊ายบาย